สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับจากกรณีที่โลกออนไลน์นั้นกำลังวิพากษ์วิจารณ์ จากเหตุของ นิวสิริชัยนาถึงเนี่ยนะครับซึ่งเป็น หัวหน้าพรรคโดมปฏิวัติได้มีการกระทำกับผู้หญิง ในลักษณะที่ไม่เหมาะสมเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับจนกลายเป็นกระแสร้อนอยู่บน ทวิตเตอร์ ในเวลานี้ ล่าสุดนั้นเพจสภานักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตได้มีการเผยแพร่แถลงการณ์คณะกรรมาธิการส่งเสริมประชาธิปไตยและก็ความเท่าเทียมและก็คณะกรรมาธิการพิทักษ์สิทธิและก็ส่งเสริมสวัสดิการสภานักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตคณะกรรมาธิการส่งเสริมประชาธิปไตยและความเท่าเทียมรวมถึงคณะกรรมาธิการพิทักษ์สิทธิและก็ส่งเสริมสวัสดิการ มีการขอประณามการกระทำของสมาชิกสภานักศึกษาสิริชัยนาถึงสังกัดพรรคโดมปฏิวัติ สืบเนื่องจากกรณี แฉนิวธรรมศาสตร์ที่ได้มีการพูดถึงในสังคมเป็นวงกว้างและเกี่ยวเนื่องกับสมาชิกสภานักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เป็นการกระทำที่เข้าข่ายความรุนแรงด้วยเหตุแห่งเพศเป็นการกระทำที่ถือว่าขัดต่อหลักในการส่งเสริมประชาธิปไตยและความเท่าเทียมหลักความปลอดภัยทางเพศตลอดจนแนวทางในการพิทักษ์สิทธิของเพื่อนนักศึกษาโดยหลักการเหล่านี้ล้วนเป็นพันธกิจหลักของคณะกรรมาธิการส่งเสริมประชาธิปไตยและความเท่าเทียมและคณะกรรมาธิการพิทักษ์สิทธิและส่งเสริมสวัสดิการรวมถึงการกระทำดังกล่าวยังมีผลกระทบต่อความปลอดภัยทางเพศของนักศึกษา เป็นการผลิตซ้ำความเจ็บปวดทางจิตใจแก่ผู้ที่เคยถูกกระทำอีกด้วย อย่างไรก็ตามขณะนี้สิริชัยนาถึงได้พ้นจากการเป็นสมาชิกภาพของสภานักศึกษาทั้งคณะกรรมาธิการส่งเสริมประชาธิปไตยและความเท่าเทียมและคณะกรรมาธิการพิทักษ์สิทธิและส่งเสริมสวัสดิการขอแสดงจุดยืนเคียงข้างผู้ได้รับผลกระทบและพร้อมจะช่วยเหลือให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากกรณีดังกล่าวได้เข้าสู่กระบวนการทางวินัยอย่างเป็นธรรมตามความต้องการของผู้ได้รับผลกระทบเพื่อให้ผู้ได้รับผลกระทบได้รับความเป็นธรรม ทั้งนี้คณะกรรมาธิการส่งเสริมประชาธิปไตยและความเท่าเทียมและคณะกรรมาธิการพิทักษ์สิทธิและส่งเสริมสวัสดิการขอยืนหยัดที่จะไม่ยอมจำนนต่อความรุนแรงด้วยเหตุแห่งเพศในทุกกรณีไม่ว่าการกระทำนั้นจะมาจากนักศึกษาผู้ใดก็ตาม นี่ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมครับก็เท่ากับว่าสภานักศึกษา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนั้นเนี่ยครับก็ลอยแพสิริชัย นาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับจากเหตุการณ์ที่ไปคุกคามทางเพศเนี่ยนะครับกับบรรดาผู้หญิงนะครับแล้วก็มีการกระทำที่ไม่เหมาะสมจากที่ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างเผ็ดร้อนอยู่บนโลกออนไลน์ในขณะนี้ นี่แหละครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนเหล่านี้นะครับที่เป็นบรรดานักเคลื่อนไหวนะครับนี่ไม่ใช่กรณีแรกก่อนหน้านี้ก็เคยมีกรณีลักษณะคล้ายแบบกันนี้มาแล้วเช่นเดียวกันครับ